วันนี้ขอพูดถึงประเด็นโน้ตอุดมสักนิดหนึ่งนะฮะ เห็นเป็นกระแสแรงมากและก็เข้าใจว่าตัวเขาเองก็อยากจะสร้างกระแสเหมือนกัน เพราะกระแสเริ่ม drop เริ่มเงียบ เขาเองก็เลยต้องหาดราม่าต่างๆ เพื่อมาปลุกกระแสตัวเอง เพราะทอล์กโชว์ตัวเองเนี่ยนะฮะ นอกจากไปบูลลี่คนอื่น ด่าคนอื่นเหน็บแนมคนอื่น ก็ไม่เห็นจะมีสาระอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะฉะนั้นเองก็เข้าใจว่าอยากที่จะดันกระแสตัวเองขึ้นมา ก็เลยไปพูดสร้างความเข้าใจผิดๆของคำว่าพอเพียง ส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณโน้ตจะโง่ถึงขนาดไม่เข้าใจคำว่าพอเพียง และการที่คุณเปิดบริษัทพอดีพาณิชย์เนี่ย คุณก็น่าจะเข้าใจว่าคำว่าพอดี หรือชื่อบริษัทของคุณเนี่ยมันหมายความว่ายังไง คุณเพียงแค่ต้องการแกล้งโง่เพื่อหลอกเอาใจด้อมโง่ๆนอกจากจะหากินกับการทอล์กโชว์โดยการด่ารัฐบาล ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วที่บอกว่าเปรียบเสมือนประเทศไทยเป็นเครื่องบิน เรากำลังได้รปภ.มาขับเครื่องบิน ทุกวันนี้ยังออกนอกกะลาหรือยังครับ ทุกวันนี้รู้หรือยังครับว่ารปภ.สามารถทำให้เครื่องบินลำที่ชื่อว่าประเทศไทย มีโครงสร้างพื้นฐานติดอันดับ 9 ของโลก จากการจัดอันดับของธนาคารโลก ในหมวดโครงสร้างพื้นฐาน และรปภ.ก็สามารถที่จะหาทุนสำรองทั้งเงินสดและก็ทองคำอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ไม่ทราบว่าทราบเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ผมเข้าใจนะครับ คนรุ่นเก่าเองก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด คนรุ่นใหม่เองก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด แต่คนต่างรุ่นก็สามารถที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองยังขาดได้ เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ไปดูถูกคนรุ่นเก่า เพราะคุณอย่าลืมนะครับ ว่าคนรุ่นใหม่โตมาได้เพราะรากฐานจากคนรุ่นเก่าทั้งนั้น ไอเด็กที่โตมาแล้วมันปากดีเนี่ยนะฮะ มันก็โตมาจากคนรุ่นเก่าที่หาเงินเลี้ยงดูมัน ถึงโตมาจนปากดีจนถึงทุกวันนี้ได้ไงฮะ ตัวเองก็อายุใกล้ 60 อยู่แล้วนะครับ ยังทำตัวเหมือนเด็กปัญญาอ่อน เพื่อเอาใจเด็ก หลอกตัวเองจนสำเร็จว่าตัวเองคือเด็ก มันไม่ได้ดูดีครับ มันดูอีเดียต และการที่จะมาดูถูกเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มาสร้างความเข้าใจผิดๆ ระวังเด็กมันจะชิบหายกันหมดนะครับ เพราะคำว่าพอเพียงหรือพอประมาณ มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เราร่ำรวย เพราะถ้าคุณไม่รู้จักประมาณในศักยภาพของตนเองในทุกๆด้านเนี่ยนะครับ คุณก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างมั่นคงและมั่นคง เศรษฐกิจพอเพียงหรือคำว่าพอเพียงพอประมาณ คือประมาณในศักยภาพของตนเอง ไม่ได้บอกว่าห้ามรวย คุณหาเงินได้วันละล้าน คุณจะใช้วันละ500,000 ไม่มีใครว่าครับ เพราะคุณเหลือเก็บ ไม่ใช่คุณหาเงินได้วันละ100แล้วคุณใช้วันละ500โดยการเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ได้สร้างความเข้าใจให้เด็กรุ่นใหม่ มันถึงเป็นหนี้ครัวเรือน 90% ไงฮะมันถึงไม่เคยพยายามไม่เคยอดทนมันถึงมานั่งเรียกร้องสิทธิเสรีภาพปัญญาอ่อนแบบนี้ไงฮะมันถึงมานั่งเป็นภาระประเทศแบบนี้ไงฮะเพราะไม่รู้จักพอหรือเปล่าตัวคุณเองจะไม่รู้จักพอเนี่ยเรื่องของมึงครับมึงไม่ต้องมาบอกให้คนอื่นไม่รู้จักพอแบบมึงมึงชิบหายคนเดียวก็พอแล้วครับไม่ต้องพาคนอื่นมาชิบหายด้วยนะฮะรหัสแหกตาดูความเปลี่ยนแปลงในประเทศด้วยนะไอ้พวกด้อมเนี่ยอย่าเอาแต่หมกอยู่ในกะลาอยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เคยออกมาดูไม่เคยมาศึกษาว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงด้านอะไรบ้างสุดท้ายแล้วมึงไม่ได้อยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงหรอกมึงแค่อยากมีแดกแบบสบายๆมึงแค่อยากมีแดกแบบไม่ต้องทำงานมึงแค่อยากนอนเฉยๆแล้วได้ตังค์เนี่ยไอ้พวกภาระประเทศเก่งนักก็ช่วยกันพัฒนาประเทศไม่ใช่ขูดรีดเรียกร้องเอาของจากบ้านตัวเองถ้ามึงเป็นเจ้าของบ้านจริงๆเนี่ยมึงต้องพัฒนาบ้านไม่ใช่เอาเปรียบบ้านไม่ใช่เอาแต่จะได้จากบ้าน